สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อาสอนวิธีการใช้งานนะครับ ระบบโปรแกรมคลินิกของ PA Clinic นะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็ อี พี นี้ก็จะลงรายละเอียดเรื่องการ ตรวจสอบสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ส่วนกลางกำหนดขึ้นมา เพื่อที่จะให้สาขาแต่ละสาขานั้นดึงข้อมูลมา ทำการขายในสาขาได้ ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โดยที่สาขาไม่ต้องไปเพิ่มข้อมูลสินค้าใหม่หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อที่จะลงคอมพิวเตอร์หรือลงบัญชีขายผ่านระบบคอมพิวเตอร์ใหม่ให้ยุ่งยากนะครับ เพียงแค่ เราเข้าไปดึงข้อมูล ที่ส่วนกลางกำหนดขึ้นนะครับ แล้วก็ มาปรับปรุงอยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่สาขาก็ทำงานใหม่ได้เลย ก็จะมี สอง แบบนะครับ ก็คือปรับปรุงข้อมูลสินค้าใหม่ทั้งหมดที่มีอยู่ใน ระบบส่วนกลางที่กำหนดขึ้นมาใหม่นะครับ ที่เคยกำหนดแล้วดึงมาแล้วก็ไม่เป็นไร ก็มันก็จะไม่ดึงมาอีกนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าสาขานั้นก็คือ เปิดสาขาใหม่แล้วดึงข้อมูลมาใหม่ มันก็จะดึงมาใหม่ให้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ และอีก อันหนึ่งก็คือกรณี ปรับราคาใหม่เฉยๆปรับข้อมูล ราคาสินค้าใหม่เพิ่มลดราคาสินค้าใหม่เฉยๆกำหนดหมวดหมู่สินค้าใหม่เฉยๆ ก็ ใช้ดึงมาได้เหมือนกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาปรับราคาเองนะครับ เพื่อลดความผิดพลาดที่การทำงานที่สาขานั่นเอง เพื่อให้สาขาทำงานได้ได้เร็วขึ้นและคล่องมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานครับ เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาทำงานปกติครับ เหมือนกับ ผมแนะที่ผมแนะนำไป กับ อี พี ก่อนหน้านี้ นะครับ ก็คือ ดูความพร้อมของคอมพิวเตอร์ นะครับ ดูความพร้อมของระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ดูความพร้อมของอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรินเตอร์ สลิปปรินเตอร์ เอ ซี นะครับปรินเตอร์ อื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องแล้วก็ที่สำคัญคือเครื่องอ่านบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ เปิดโปรแกรมปกติ นะครับ อันนี้เน้นไปที่เรื่องการดึงข้อมูลสินค้าใหม่ มาปรับเปลี่ยนที่ระบบสาขานั่นเองนะครับ ก็เข้ารหัส ของสาขาเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเสร็จปุ๊บนะครับ ก่อนหน้านี้เราใช้ อ่ะสองปุ่มนี้ ปุ่มนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการลงสินค้าใหม่ เอ้ขายสินค้า ที่มีอยู่ในระบบ นะครับ สินค้าทั่วไป นะครับ เรื่องการนัดหมายเราคุยกันก่อน ใน อี พี และที่แล้วนะครับ เรื่องการรายงานหลังจากที่ลงคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้ามันมีสินค้าใหม่ เข้ามานะครับ เราก็มาที่ตั้งค่านะครับ ปุ่ม รูปกุญแจ แม่กุญแจนะครับ ดูปุ่มนี้นะครับ รายการสินค้านะครับ เข้ามาหน้าจอนี้เมนูหลักแล้วก็ไปตั้งค่าไปดูรายการสินค้าปุ่มสีเขียวด้านซ้ายบน เสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็น นะครับ หน้าจอที่แสดง คุณสมบัติของสินค้า ที่มีอยู่นะครับ มันก็จะมีเรื่องเช็คสต็อกเรื่องอะไรพวกนี้ ถ้าเราต้องการดูว่ามันมีสินค้าหมวดหมู่ใดบ้างเรามาดูตรงนี้ นะครับ มันก็จะบอกอ๋อมีราคามีคุณสมบัติของสินค้า แต่ละตัว บอกราคาขายหน่วยขายจำนวนมากสุดน้อยสุดสินค้าจัดชุดอะไรลักษณะนี้ นะครับ อันนี้คือเป็นสินค้าที่ต้องเช็คสต็อกนะ นะครับ เรื่องเช็คสต็อกเราว่ากันใน อี พี ถัดไป เรื่องการโอนย้ายสินค้าการตัดสต็อกสินค้าจากสาขานี้ไปให้สาขาอื่นทำอย่างไร จากส่วนกลางส่งมาให้สาขาทำอย่างไร การทำใบสั่งซื้อจากสาขานี้ไปสาขา อื่นทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติสินค้าแต่ละชนิดนะเป็นสินค้าที่ต้องเช็คสต็อกไหมเป็นคอร์สหรือเปล่า เป็นสินค้าที่ต้องออกใบเสร็จไหมดูดูตรงนี้นะครับ แต่ทีเนี้ย อี พี นี้เราจะดูเรื่องการปรับใหม่ ปรับสินค้าที่มีในระบบ ของ PA Clinic ใหม่ การดึงสินค้า ที่มีอยู่ในระบบ พี เอ มาใหม่ นะกรณีไหน กรณีที่ทาง พี เอ บอกว่ามีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ มาให้สาขาได้ขายได้ บริการลูกค้านั่นเองนะครับ มี สอง ปุ่มนี้นะครับนี่ที่เมาส์ผมชี้ สอง ปุ่มนี้ก็คือตรวจสอบข้อมูลสินค้าใหม่ สมมุติว่าทางส่วนกลางแจ้งว่าให้ปรับ ดึงข้อมูลผลิตภัณฑ์ใหม่ไปนะ เราก็ มาดึงตรงนี้เลยครับ กดปุ๊บเลยฮะ มันก็จะบอกว่าถ้ามีก็ศูนย์รายการ ถ้าไม่มีก็มันก็จะขึ้นจำนวนรายการบอกบอกมานะครับ กรณีขึ้นศูนย์รายการนี้มีสองแบบก็คือ เราปรับไปแล้วมันดึงเข้ามาในระบบหมดละ เรามาดึงใหม่ มันจะบอกเป็นศูนย์รายการ เพราะว่ามันถูกปรับปรุงจนหมดแล้ว เว้นแต่ว่ามีรอบใหม่ ที่ทางส่วนกลางกำหนดขึ้นมา เราก็ดึงใหม่นะครับ อันนี้คือ การดึงข้อมูลสินค้าที่เพิ่มใหม่ในระบบ PA Clinic มาให้สาขาใช้ทำงานใช้ขาย นะครับ ให้กับลูกค้านั่นเอง อีกอันหนึ่งปุ่มสีเขียวอ่อนๆใกล้กัน ก็คือตรวจสอบ ปรับราคาสินค้าใหม่ อันนี้กรณีทำงานไปสักระยะหนึ่งมีการปรับสินค้าใหม่ไปแล้ว แต่ว่ามีการปรับเรื่องของราคาเรื่องของหมวดหมู่ เรื่องของการกำหนด รายละเอียดต่างๆ เพิ่ม ในในในสินค้าที่เคยให้สาขาดึงไปใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยดึงไปใช้งานแล้วเนี่ย อ้าวมีการปรับเปลี่ยนเราก็มาดูที่ปุ่มนี้นะครับกดปรับราคา สินค้าใหม่หรือปรับต่างๆนานาใหม่ นะครับปรับคุณสมบัติสินค้าใหม่ที่มีอยู่ในระบบ พี เอ นะครับ ส่วนกลางก็จะแจ้งมาเราก็มีหน้าที่มาปรับตรงนี้ใหม่แค่นั้นเองนะครับก็คือ ปรับใหม่ทั้งหมดเลยโปรแกรมมันจะเช็คใหม่ทุกรายการ ให้ใหม่ นะครับทางส่วนกลางมีหน้าที่เลือกปรับเป็นรายการรายการไปแต่ว่าพอสาขาดึงมาปุ๊บ สาขา จะเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งใช้เวลาไม่นานไม่ถึง สามนาทีนะครับมันก็จะบอกว่าระบบทำการแก้ไขปรับปรุงข้อมูลสินค้าใหม่ ที่สาขาจำนวนกี่รายการตรงนี้นะครับเรากดตกลง อพอมันถามลักษณะนี้มันก็จะถามต่อว่าส่วนกลางมีการปรับหมวดหมู่ พี โอ เอส หรือจัดกลุ่มสินค้า ใหม่ให้เรามาด้วยไหม นะครับมันก็จะมีสองทางเลือกว่าเราจะยืนตามส่วนกลางไหมถ้าตอบ yes นี่ก็คือยึดตามส่วนกลางส่วนกลางจะปรับลดยังไงมาก็ช่างก็เข้ามา ที่ส่วนที่สาขาเหมือนกันปรับให้ตรงกันแต่ถ้าตอบ no ไม่เกี่ยวก็คือไม่เกี่ยวละ ความหมายก็คือยึดที่มันมีอยู่แล้วที่สาขาฉันไม่ต้องการปรับตามที่ส่วนกลางกำหนดนะครับอันนี้อันนี้ ต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับถ้ายึดตามสาขาก็ตอบ no ถ้ายึดตามส่วนกลางตอบ yes นะครับ อันนี้ผมยึดตามส่วนกลางสมมุติตอนส่วนกลางมันก็จะบอกว่าทำการปรับเปลี่ยนตามระบบส่วนกลางเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ราคาต่างๆนานามันก็จะถูกปรับเปลี่ยนสินค้าใหม่ก็มาดูว่าเป็นสินค้าหมวดไหน นะครับหมวดทั่วไปมีไหมนะหมวดทั่วไปก็ทั่วไป นะครับเนี่ย เราก็มาดูว่ามีสินค้าตัวใหม่ที่เขาแจ้งมาหรือเปล่า การแจ้งก็แนะนำว่าส่วนกลางควรจะแจ้ง เป็นเอกสารเป็น ไฟล์ส่งให้สาขาได้รู้ด้วยเหมือนกันครับว่ามันมีสินค้าตัวไหนเวลาสาขาดึงข้อมูลผ่านตรงนี้มาแล้วปุ๊บสาขาก็จะได้มาเช็คว่า มันมีมันเข้ามาหรือยัง มันเข้ามาแล้วมันอยู่หมวดหมู่ไหนตามที่เอกสารแจ้งไหมมันจะได้ตรงกัน ถ้าสาขามาเช็คอ๋อมันเป็นรหัสรหัสนี้นะอยู่หมวดนี้นะอะไรเงี้ยมันก็ตรงกัน อ๋ออยู่หมวดโปรพิเศษนะอะไรเงี้ยครับมันก็จะได้ตรงกัน <coughs> หมวดอื่นมีไหมอะไรเงี้ยมันก็จะได้ตรงกันนั่นเอง ราคาตรงตามที่ส่วนกลางแจ้งมาหรือเปล่า มันก็จะได้ตรวจสอบ อ่าร่วมกันได้นั่นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ วิธีการดึง <coughs> ข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมาในระบบ นะครับ PA Clinic นะครับทีนี้ พอเราตรวจสอบเสร็จปุ๊บเราก็มาทำการขายหน้าจอนี้ได้ปกติ นะครับนะ อ่าฮะได้ปกตินะครับ นั่นเองนะครับ หมวดหมู่ที่มีการยืนยันตามเขา ถ้าเขายกเลิกหมวดหมู่ มันก็จะไม่สามารถคลิกขายณ ณตรงนี้ได้ นะครับ ไม่มี แสดงว่าส่วนกลางไม่ได้ถูก กำหนด ว่า ให้สินค้าตัวไหนตัวไหนเป็นอะไร แต่ทีนี้เราสามารถที่จะ ขายได้เหมือนกัน ถ้าไม่มีการกำหนดเป็นปุ่มๆตามปุ่มนี้มาให้เพื่อให้คลิกได้ตาม รายการตรงนี้ วิธีการก็คือค้นหาลูกค้าเก่าหรือทำบัตรใหม่มา ก็มาคลิกตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ขาย เหมือนกันได้เหมือนกัน นะครับ ฮะ ก็กดเปลี่ยนราคา จำนวน ได้เหมือนกันนะครับ ออกไปเสร็จ นะครับอ่ามีขายมากกว่าหนึ่งรายการก็ค้นมาอีกรายการ นะครับนะก็เลือกไปเหมือนเดิม แต่ต้องระมัดระวังเรื่องราคาที่ที่มันไม่ถูกต้องแค่นั้นนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ อันนี้คือการขายเสร็จแล้วก็บันทึกข้อมูลการขายสมมติว่าลูกค้าคนนี้ เอส เอ็น เนี้ยนะครับ เอส เอ็น เนี้ย คุณพักจิรา เอช จี เอช นี่พันจิรานะครับ ซื้อสองรายการนะ ถ้าผิดก็ไม่ก็ลบออก ถ้าถูกก็ตามนั้นก็บันทึกข้อมูลการขายใช้เมาส์คลิกเอาเขามาใช้บริการที่ช็อปนะ จ่ายเงินสดนะ พิมพ์สลิปไหม <coughs> นะครับ อันนี้เป็นสินค้าทั่วไปนะครับ สังเกตจากด้านบนตรงนี้นะ มันบอกว่าขายสินค้าทั่วไป ถ้าขายสินค้าที่ต้องออกแวตออกใบกำกับภาษีมันจะมี ช้อยให้เลือกตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ พิมพ์สต็อกมือไหม พิมพ์สัญญาไหมนะ ถ้า เลือกก็ กด enter ไป เคอร์เซอร์มันจะอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ ถ้าเคอร์เซอร์มันลงมาตรงล่างตรงนี้แสดงว่า สำเร็จแล้วกด enter อีกครั้งหนึ่งมันก็จะเคลียร์หน้าจอไปสู่หน้าจอปกติ นะครับ <coughs> อันนี้วิธีการ แล้วอีกนิดนึงก็คือถ้าเราอยากรู้ว่า สินค้า ที่เราดึงมาแล้วปรับปรุงมาแล้วมันมี กี่รายการ นะอันนี้จะเป็น คงเหลือ สินค้าคงเหลือนะมีจำนวนกี่หน้า ดูดูด้านบนนะครับ อ่า มันจะแสดงสินค้าจำนวนกี่หน้าดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะเลื่อนถัดไป นะหน้าสุดท้ายมันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ นะครับ อ่ามีจำนวนสามหน้านะจริงสามหน้า มันก็จะเรียง แต่ที่สาขาเนี่ยมันจะเป็น สินค้าคงเหลือ ไม่ใช่ทั้งหมดนะที่จะเอาเอามาแสดงก็คือสินค้าคำว่าสินค้าคงเหลือในความหมายของผมก็คือ สินค้าที่เป็นสินค้าเช็คสต็อกเท่านั้นมันถึงจะบอกจำนวนคงเหลือได้นะครับ ก็คือสังเกตง่ายๆที่หน้ารายการสินค้า ถ้าสินค้าตัวไหนมันมันใส่เช็คสต็อกเมื่อไหร่เนี่ยเนี่ยมันถึงจะไปแสดงข้อมูลตรงสินค้าคงเหลือนะครับ สินค้าอื่นๆจะไม่แสดงนะครับ เพราะว่าไม่เกี่ยวกับการตรวจสอบสต็อกสินค้านะครับ ต้องสังเกตดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เช็คคอร์สก็ไม่เกี่ยว คอร์สบางคอร์สอาจจะไม่ได้เช็คสต็อกก็ได้นะครับนะแต่ถ้าสินค้าไหนที่ต้องเช็คสต็อกนับจำนวนอยู่ <coughs> ที่มีมูลค่าอะไรพวกนี้มันก็ต้องเช็คสต็อกแล้วมันก็จะมาออกรายงานสินค้าคงเหลือให้ว่า สมมุติว่าวันนี้ขายอะไรไปบ้างมันเหลือเท่าไหร่ มันก็จะเช็คตรวจสอบร่วมกัน ส่วนสต็อกสต็อกมือที่เราทำอยู่แล้ว ถ้ามันโอเคเราก็ทำประกอบควบคู่กันไปได้นะครับ อันนี้เพิ่มเติมนะ อันนี้ก็คือในส่วนของ อี พี นี้ อี พี ที่สอง ก็คือเน้นไปที่เรื่องการตรวจสอบสินค้าใหม่ กดสองปุ่มนี้ที่สาขานะครับ มันก็จะดึงผลิตภัณฑ์ใหม่หรือสินค้าชนิดใหม่ จากส่วนกลางมาให้เราทำงานได้นั่นเองนะครับ ปรับราคาใหม่ ปรับหมวดหมู่ใหม่ มันก็จะใช้ปุ่มสีเขียวสองปุ่มนี้เข้มกับอ่อนๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เรื่องของ อี พี ที่สองอ่ะเติมนิดนึง กรณีเราปรับหมวดหมู่ใหม่แล้ว ปรากฏว่ามันไม่มีอยู่ในนี้ เราต้องการเพิ่มเข้าไปเองโดยสาขานะครับ หรือส่วนกลางเพิ่มใหม่แล้วก็ให้ดึงใหม่ก็ได้นะนะครับ วิธีการก็คือไปที่ตั้งค่าหมวดหมู่ พี โอ เอส เห็นไหมครับปึ๊บ มันจะมีสองฝั่ง เราจะดึงให้มีหมวดหมู่ใดไป แล้วก็ย้ายฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เสร็จแล้วไอ้ที่มันโชว์ในปุ่มสีเขียวเข้มๆที่หน้าจอขายอ่ะ มันก็คือปุ่มพวกนี้อ่าข้อมูลพวกนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มข้อมูลเข้าไปอ่าในหมวดทั่วไปผมเพิ่มปุ๊บก็เลือกมาเลย กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปก็คือเอาเริ่มมา เข้ามาที่หมวด พี โอ เอส เข้ามาที่ทั่วไปอ่าถ้าถ้ามันยังไม่มีในหมวดฝั่งนี้ ไม่มีในทางทางนี้เราก็ดึงมา กดปุ๊บแล้วก็กดลูกศรชี้มาทางนี้ได้นะครับอันไหนที่ไม่มีกดมาอย่างนี้ได้นะจากบำรุงต้องการให้มีแล้วก็เข้ามา หมวดบำรุงมีไหมข้อมูลสินค้าที่ถูกกำหนดให้อยู่ในหมวดบำรุงไม่มีมันก็จะไม่แสดงออกมาทางนี้ เราก็ไม่สามารถดึงมาไว้ที่รายการได้ เพราะฉะนั้น <coughs> เราสามารถเพิ่มลบออกเองนอกจากส่วนกลางกำหนดได้นะครับ สมมุติว่าผมจะเพิ่มหมวดหมู่สินค้าทั่วไป สินค้าทั่วไป อันนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในหมวดที่มันไม่ต้องออกใบเสร็จ สมมติว่าเพิ่มตัวนี้ก็เลือกเข้ามาเลยครับ กดเลือกมาทีละรายการมันได้ ยี่สิบห้า item ยี่สิบห้า รายการ นะ เราก็เพิ่มเข้ามา เพื่อให้มันง่ายต่อการขาย นะครับ ไม่ต้องไปค้นหานั่นเอง อ่าสมมุติว่าผมเพิ่มมาแค่นี้อ่า ถ้าดึงมาผิดต้องการเอาออกก็กดฝั่งนี้แล้วกดอย่างนี้ไป มันก็จะหายออกจากฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือความง่าย คือ ความสะดวกที่จะทำให้เรามองเห็นข้อมูลสินค้าได้ เสร็จแล้วเราก็กดออกตรงนี้ปึ้ง นะครับ ย้อนออกมาปึ้ง ออกเรามาดูตรงนี้ หมวดทั่วไปมีไหม ปึ๊บ ตรงนี้มันไม่มาเพราะว่ามันไม่ได้อยู่หมวดทั่วไป มันไม่ได้มีข้อมูลที่จะต้องออกใบเสร็จแบบกับภาษีมันเลยไม่มี เพราะว่าเรามาเข้าหน้าจอนี้ แต่ ถ้ามาเป็นสินค้าทั่วไปเรามากดปุ๊บมันจะขึ้นมาเลย นะครับ ขึ้นมาเลย นะเราก็ค้นหาแล้วสามารถขายได้เลยปุ๊บ อ่าคีย์ราคา อ่าได้เลย นะครับ ถ้าผิดก็มาใส่ตรงนี้ถ้าเรากดปุ๊บมันให้ใส่ราคาอย่างนี้เราก็ใส่ปกติราคาขายเท่าไหร่ สองร้อย <coughs> มันจะมาโชว์ตรงนี้ก่อน เราก็กดอีกทีนึงมันก็มาตรงนี้ นะครับ โอเค งั้นก็ประมาณนี้ครับวันนี้ครับ ก็ เราก็ขายขายต่อได้อย่างเงี้ยนะ เลือกเลือก ไม่ออกใบเสร็จ เงินสดอ่ะจากบูธกดปึ้งออกนะครับถ้ากรณีเราจะเพิ่มสินค้าอื่นเข้ามาอยู่ในหมวดหมู่ก็เหมือนกัน นะเราก็มาดูตรงหมวดหมู่ พี โอ เอส อ่ะสมมติว่าโปรบุรีรัมย์ อ่ะมีมีการเพิ่มไว้โปรศรีสะเกษอ่ะมีการเพิ่มไว้ อ่ะเลือกมา อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของให้ออกใบเสร็จได้ด้วยมีแอคเน่มี อ่ะเลื่อนมาดูครับ มันก็จะไป ไป โอเคครับงั้นก็ เนี่ยเราไปดูอีกทีนึงออกไปแล้วมาออกไปแล้วมาดูตรงนี้ หมวดอะไรเอ่ยโปรเราใส่โปรศรีสะเกษคลิกปุ๊บมันจะขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ ก็ความง่ายก็คือเลือกมาแล้วก็ขายเลยฮะ เนี่ยครับ อืมตรงนี้เลือกบันทึกอ่าส่วนที่มี error เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บก็บันทึกการขายจากช็อปจ่ายเงินสดไม่พิมพ์สลิปพิมพ์สต็อกมืออ่าเสร็จปุ๊บก็ราคา หมื่น เพราะมันเป็น cost มั้งนี่ ซี ดับเบิลยู ห้า ครั้ง โอเค เสร็จแล้วแล้วก็กด enter เรียบร้อยนะครับ ก็งาน routine แต่ละวันก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้เน้นไปที่เรื่องการดึงสินค้าใหม่ แล้วก็เรื่องการจัดหมวดหมู่สินค้า พี โอ เอส เพื่อให้ง่ายต่อการใช้โปรแกรมนั่นเองนะครับนะถ้าอันไหนมันมันไม่มีในหมวดหมู่มันได้ ยี่สิบห้า รายการนะครับ คลิกตรงนี้แล้วมันใส่มาได้ ยี่สิบห้า รายการเท่านั้น ถ้ามันเกินนั้น เราจะทำยังไง เราบริหารจัดการยังไง ก็มาค้นตรงนี้ก็ได้ครับอืมเลือก เห็นไหมตรงรหัสสินค้าตรงนี้ด้านล่าง ใส่ปุ๊บ enter ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาทั้งหมด แล้วมาย่อยว่าจะดูหมวดไหนเราก็เลือกตรงนี้เอานะครับ ที่มันนอกเหนือมีหมดนะดูซิวเซียนเนี่ย <coughs> อือฮึแล้วก็ใส่โอเคโอเคอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เสร็จแล้วก็ขายจากช็อป คิว อาร์ code พิมพ์ไม่พิมพ์สลิปไม่พิมพ์ทุกอย่างอ่าใบกำกับภาษีจริงๆถ้าอันนี้ก็ต้องพิมพ์ให้ลูกค้านะครับ เราต้องติ๊กให้มีเครื่องหมายถูกไว้ สัญญาถ้าเราใช้ที่เป็นนวลเราหมดที่มีสาขาสั่งพิมพ์ไว้ไว้หมดเราก็อาจจะมาใช้ที่ระบบกำหนดให้ก็ได้ สต็อกมือมีไหม ต้องให้ข้างหลังไปคุมสต็อกอีกอีกอีกทีหนึ่งหรือไม่นะครับแล้วก็เลือกติ๊กเสร็จปุ๊บก็ cursor มันจะพอเราคลิกข้างล่างเนี่ย cursor มันจะมา set focus ให้เราใหม่ตลอด ซึ่งไม่ต้องสนใจยิ่งดี ส่วนเรารับเงินสดมาเท่าไหร่เราคีย์ทับไปได้เลยนะครับ กรณีอ่ารับเงินสดมา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่เขาให้มา สามพัน นะครับ เราก็ใส่ สามพัน ปุ๊บ enter นะครับ รอจังหวะนิดนึง เพราะว่าถ้ามีการสั่งพิมพ์มันจะช้า delay นิดนึง เพราะว่ามันจะสั่งให้ปรินเตอร์ทำงานเสร็จก่อน แล้วค่อยมาแสดงผลเงินทอนต่างๆได้นั่นเอง เสร็จปั๊บนะครับ อันนี้ก็จบละนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เน้นไปที่เรื่องการดึงข้อมูลสินค้าที่เพิ่มมาในระบบนะครับ โอเคครับ แล้วก็เรื่องการขายบ้างนิดหน่อยนะครับ เรื่องการจัดหมวดหมู่ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ